หลวงตาครับว่าขอผมขำกว่านะอะไรกะเธอยตายตอนไหนตอนโดนแพงตอนเจอกันยังไงว้ายตายแล้วเลตายหลังอย่าเล่นกับหลวงตายอย่างนี้นะไม่สำรวมหลวงตาครับคนเราตายอ่ะไปไหนต่อครับไปไว่ายอดตึกมั้ง ไม่น่าถามเขาก็ไปไว้วัดเลเสิก็ไปไหนต่อครับเ,เขาก็ไปสวดนะเซสามวันเจ็ดวันแล้วแต่เจ้าภาพก็ไปไหนต่อครับอพอสวดเสร็จก็เอาไปเผาดวงวิญญาณก็จะล่องลอยไปถ้าทําดีก็ขึ้นสวรรค์ทําชั่วก็ตนกนรกคลับหลวงตาครับผมอสงสัยมากเลยครับว่าบนสวรรค์มันมีอะไระครับก็มีเทวดาแล,วแล้วมีอื่นอีกไหมครับแล้วก็มีนางฟ้ามีอื่นอีกไหมครับก็มีพอิน <laughs> มีอื่นอีกไหมฮะมีสนามมวยสนามมวยมีไว้ทําไมครับมีไว้ชกกันใครจะชกกันนะครับมึงกับกูนี่แหละก็มาัจากสวรรค์น,นะครับหลวงตาไปไหนต่อครับอืมตา้อยฉันไม่รู้หรอกนะเพราะฉันไม่เคยตายโอ้ยอายุก็มากแล้วยังไม่เคยตายอีกเลยหลวงตาโอโหเล่นด้วยเหรอป้าอวตารคนเราก็ตายไปแล้วอะ ทำไมเราต้องไปขุดเขาด้วยนะครับอ๋ออันนี้สําคัญที่เขามาช่วยกันขุดช่วยกันทาเนี่ยก็หมายถึงว่าเขามาปรงมาปรุงกับร่างกายที่สิ้นชีวิตไปแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงนะคนเราเกิดมาเนี่ยพอตอนมีอายุนี่พออยู่ไปนี่ก็หาว่าสิ่งวัตถุเนี่ยมาบำเรอความสุขแล้วก็เห็นเงินทองเป็นสิ่งสําคัญแต่เวลาตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งเศษเงินยัดปากเอาไว้ก็ยังเอาไปไม่ได้ พอเวลาเผาแล้วมันก็เป็นเศษเข้าเศษทุลีอ,อย่างที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมาจากดินสุดท้ายก็ลงสู่ดินเหมือนเดิมผู้ที่เป็นรอยอังคารนะครับวันจันทร์เขาไม่ว่างครับหลวงพี่เสดฮะหลวงพี่ก็บวชมาหลายวันแล้วหลวงพี่น่าจะรู้นะคนตายไปแล้วเนี่ยเขาไปสบายไหมครับหลวงพี่ว่าก็น่าจะสบายพอสมควรนะเพราะถ้าลำบากเนี่ยเขาคงกลับกันมาหมดแล้วล่ะ หลวงพี่เป็นตลกเนี่ยหลวงพี่ตลกปะเนี่ยใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิหลวงตาครับขว่งผมค้ำกว่านะอะไรกระเทยตายตอน,ตอนไหนตอนโดนแทงตอนเจอกันยังไงไว้าตายแล้วแล้ตายท <c oughs> ีหลังอย่าเล่นกับหลวงตายอย่างนี้นะ <c oughs> ไม่สมรวม <c oughs>

เอากระสานเสกมาอเอากระสานเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เศษขวจญใแม่ไม่ใช่เอากระสาเสะนเซมอเอากระสานเซมอ,อ,มอใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดุทําไมเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยอา้าเอาไปอโอ้มานันตาปัจชัย่ยปัดิเทพนา ช้าช้านะเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริงอ้าวไม่รอริงกระดกลิ้นอะเรือน่งอยู่ในริ่งไงไม่แต่ริ่องั้นอยู่ในเรือไม่ต้องเสือกบ้านครูเขาเล่นอย่างงี้เปผิดหรือยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอาน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมนต์เนี่ยสบู่สบู่เฮ่บ่เฮ่ก็สบู่เฮ่บิฮักบ้านอากุจุเฮ่บ่เฮ้เจ้าจุ๊บอ้าวงงงสียควาย ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวกูกามีนะเว้ยเซมวันลามาจุกครูบ้าโฆษณาเืเล่นเพือเวยเฮ้ยดี่อาจารย์มือเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่โอ้ยหนอต้องตะก้อค้อปากแล้วเ่้ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอ,เอาแล้วกูปุ๊บเอาแล้วรวยเละเลยแต่นี่มีเงินซื้อวัดแม่งเลยกูไอ,อ้เอ็มไออุ้ดอยู่ไหนวะลายแทงลายแทงรวยแล้วกูไอ้โงกูนึกแล้วมึงต้องอ่านไอ้สัตว์